ท่าไม้ตายที่ต้องแลกมาด้วย HP ทั้งหมดของเรา หรือก็คือใช้เสร็จปุ๊บโปเกมอนตัวนั้นหมดสภาพการต่อสู้ปั๊บเอฟเฟกต์ของแต่ละท่าจะคุ้มค่ามากแค่ไหนไปดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับรายการออกอาวุธในวันนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงท่าไม้ตายในโลกโปเกมอนนะครับซึ่งเป็นท่าไม้ตายจำพวกที่ผมเรียกว่าท่าสละชีพครับผมท่าสละชีพก็คือว่าเวลาที่เราใช้ท่านั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย HP ของเราที่เหลืออยู่ทั้งหมดก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับโปเกมอนตัวนั้นหมดสภาพการต่อสู้ทันทีและทีนี้มันก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมาหรือก็คือใช้คำว่าเมื่อเราสละชีพแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีผลลัพธ์ที่ตอบแทนมายังเราใช่ไหมครับโดยที่ว่าหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงท่าพวกระเบิดตัวเองนะครับซึ่งก็มีนะครับจะพูดถึงท่าระเบิดตัวเองในคลิปนี้ด้วยแล้วก็จะมีบางท่าเหมือนกันครับผมที่เวลาเราใช้ปุ๊บนะครับเราจะ HP หมดเลยแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตามมาโดยที่ว่าท่านนับท่าที่ไม่ใช่แบบว่าระเบิดตัวเองอย่างนี้ท่านผู้ชมจะนึกถึงท่าไหนกันบ้างโดยท่าที่เข้าข่ายว่าเป็นสละชีพเนี่ยผมคัดมาทั้งหมด9ท่าด้วยกันนะครับโดยท่านผู้ชมฟังให้จบก่อนแล้วก็ถ้ามีเยอะกว่านี้ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันมาได้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งถึงตรงนี้ที่ให้เวลาท่านผู้ชมลองครุ่นคิดกันดูว่านอกจากท่าระเบิดตัวเองแล้วจะยังมีท่าอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนึกออกสักกี่ท่าพิมพ์บอกไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็มาดูคลิปนี้กันต่อไปว่าจะมีท่าไหนที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้หรือเปล่าก่อนอื่นต้องมาพูดถึงท่า self destruct กันก่อนเลยนะครับท่านี้ก็คือท่าระเบิดตัวเองเนาะเป็นท่าคลาสสิกที่เราได้เห็นกันตั้งแต่ Gen 1แล้วล่ะครับว่าเป็นท่าที่เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะบึ้มเลยนะครับ HP ของเราที่เหลืออยู่ทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นท่าโจมตีธาตุ normal รูปแบบ physical นะครับพลังโจมตีอยู่ที่200ครับผมความตลกของท่านี้ผมชอบมากนะเล่นมาตั้งแต่ Gen 1 Gen 2 แล้วไม่แน่ใจว่าใครสังเกตหรือเปล่านะครับว่าท่า self destruct กับท่า explosion นะมันมี PP อยู่ที่5ครับผม หมายความว่าใช้ได้5ครั้งหมายความว่าไงหมายความว่าเราอาจจะคืนชีพขึ้นมาแล้วก็มาใช้ท่าอีกทีนึงอย่างนี้ PP ก็จะลดลงไปเรื่อยๆเท่ากับว่าเราฟื้นคืนชีพมาระเบิดได้5รอบอย่างนี้เหรอนะครับก็เข้าใจตามนั้นไปเนาะส่วนท่าที่2ก็แน่นอนครับผมท่า explosion นั่นเองเนาะคุณสมบัติเหมือนกับ self destruct ทุกประการเลยครับเพียงแต่ว่าเอฟเฟกที่ผมจำได้ตอนเล่น gen เก่าๆเนาะท่า self destruct เนี่ยคือเหมือนกับเป็นระเบิดบึมบัมบึมบัมขึ้นที่เอฟเฟกของโปเกมอนที่ใช้ท่าอย่างเดียวเนาะแต่ถ้าเป็น explosion นะครับมันจะเป็นท่าที่แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าระเบิดอย่างแรงครับซึ่ง self destruct คือระเบิดตัวเองเฉยๆใช่ไหมแต่ว่า explosion ก็ยกระดับขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือการระเบิดอย่างแรงและมีพลังโจมตีอยู่ถึง250เลยนะครับคือมากกว่า self destruct อยู่ที่50เนาะและผมมั่นใจได้เลยว่าด้วยเอฟเฟกที่เหมือนกันทุกประการแบบนี้ PP ก็เท่ากันค่าความแม่นยำเท่ากันแล้วพลังโจมตีของ explosion เยอะกว่าก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่ใครจะไปติดท่า self destruct นั่นเองอะเนาะและทีนี้ self destruct หรือ explosion ที่ว่าไปเนี่ยแหละครับมันก็มีวิธีการใช้งานแบบอื่นด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอประสบการณ์ที่ว่าเราไประเบิดตัวเองเสร็จปุ๊บโปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งแม่งเปลี่ยนตัวธาตุผีมารับอย่างนี้เนาะมันก็ทำให้การโจมตีนั้นวืดไปเลยเราก็ตายฟรีอะไรแบบนั้นแต่ว่ามันพอมีวิธีการเปลี่ยนธาตุนะครับด้วยการใช้ ability skin ทั้งหลายเนาะธาตุน้ำแข็งธาตุสายฟ้าอย่างเงี้ยก็สามารถ combo ในแนวนั้นได้ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็น 2 ท่าที่เป็นท่าสละชีพคลาสสิกที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับ ทีนี้เราไปอัปเกรดกันอีกสักขั้นหนึ่งกันแล้วกันเนาะด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Misty Explosion ครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยเป็นท่าโจมตีธาตุ Fairy นะครับ รูปแบบ Special Attack พลังโจมตี 100 ความแม่นยำ 100 ซึ่งอันเนี้ยเป็นท่าสละชีพเหมือนกัน คือเป็นการระเบิดแนวๆแบบว่าเหมือนหมอก Fairy นะครับผมตามสไตล์ของชื่อท่าแล้วก็ธาตุของท่าโจมตีท่านี้ครับ ซึ่งพลังโจมตีน้อยกว่าประมาณเท่าตัวเลยนะจากท่าที่บอกไปเมื่อกี้ แต่คุณสมบัติพิเศษของมันอย่างที่ 1 คือ เอาไว้ระเบิดในรูปแบบ special นะครับ อย่างที่ 2 คือมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้นะ คือ Misty Explosion นะครับ ถ้าเราอยู่ใน field ของ Misty Terrain เนี่ย มันก็จะระเบิดได้มีความรุนแรงที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นท่าเสียสละชีวิตของเจ้าพวกโปเกมอนธาตุ Fairy ทั้งหลาย เนื่องจากว่า Explosion ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ตัวที่สามารถใช้ Fairy Skin คือเปลี่ยนธาตุ normal ให้กลายเป็น Fairy เนี่ย คือโปเกมอนที่มี ability Fairy Skin ก็อาจจะไม่สามารถเรียนท่า Explosion ได้นะครับ เขาก็เลยมี solution ว่าถ้าโปเกมอน Fairy อยากระเบิดนักแล้วก็มาใช้ท่า Misty Explosion ท่านี้นี่เองครับ ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยท่านี้ถือว่ามีความเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้เห็นท่านี้สักเท่าไหร่ในการเล่นจริงครับ แต่ท่าต่อไปค่อนข้างการันตีได้ว่าเห็นบ่อยครับผมคือ Final Gambit ครับ Final Gambit เป็นท่าโจมตีท่าต่อสู้รูปแบบ special ความแม่นยำ 100 นะครับ พลังโจมตีท่านี้ไม่มีครับผม และที่จริงนะครับกระทั่งว่าเราไม่ต้องสนด้วยซ้ำว่ามันเป็นท่าโจมตีรูปแบบ special เพราะเอฟเฟกของท่านี้คือว่าเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับโจมตีใส่ฝ่ายหนึ่งเปรี้ยงไปปุ๊บเนี่ยโปเกมอนที่ใช้ท่านี้ก็จะหมดสภาพการต่อสู้ทันที แต่ทีนี้นะครับตอนที่เราโจมตีด้วยท่านี้เอา HP ทั้งหมดที่เราหายไปนั่นนะครับไปลด HP ของอีกฝ่ายหนึ่งครับเข้าใจความหมายใช่ไหมว่าถ้าเราเลือดเต็มอยู่แล้วมั่นใจว่าเลือดของเราเยอะกว่าอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งร่วงแน่ๆนะครับโดยโปเกมอนที่เป็นภาพจำที่ผมเห็นว่ามีการใช้ท่านี้บ่อยช่วง gen เก่าๆก็คือจะเป็นแบบมูคูฮอคอย่างเงี้ยเนาะเวลามันอัพ HP เต็มๆค่า HP มันจะอยู่ประมาณสัก 192 นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถเล่นงานพวกโปเกมอนที่เลือดอ่อนกว่ามันได้ดีมากๆครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกท่าสละชีพหนึ่งที่สามารถลากอีกฝ่ายหนึ่งไปตายพร้อมเราได้นะครับเป็น choice การสละชีพที่ไม่เลวเลยทีเดียวเชียวนะและท่าสละชีพต่อมานะครับผมแหมสละชีพที่ผ่านมาคือแบบเราตายแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งต้องได้รับความเสียหายอะไรบางอย่างใช่ไหมครับแต่ท่านี้จะเริ่ม soft ลงมาแล้วนะครับคือท่า Healing Wish นั่นเองครับ Healing Wish เป็นท่าธาตุพลังจิตนะครับโดยที่ว่าท่านี้ไม่ใช่ท่าโจมตีอยู่แล้วเนาะเมื่อเรามีการใช้งานเสร็จแล้วนะครับโปเกมอนที่ใช้ท่านี้ก็จะหมดสภาพการต่อสู้ไป และทีนี้โปเกมอนที่ถูกส่งลงมาต่อจากโปเกมอนที่ใช้ท่า Healing Wish นี้นะก็จะมี HP ที่เต็มนั่นเองครับคือด้วยบริบทของการใช้ท่านี้นะครับโคตรเข้ากับแบบว่าการ์ตูนโชเนนเลยนะแบบว่าเพื่อนฉันขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับนายนะฉันจะหมดสภาพการต่อสู้นี้ไปส่วนนายต้องมี HP เต็มไปต่อสู้กับมันนะเพื่อน ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยดู Dragon Ball Super นะครับตอนโกคูเบจิต้าสู้กับจิเรนเนาะก็ทรงประมาณนั้นแหละนะเบจิต้าไม่ไหวแล้วใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการที่จะส่งต่อพลังให้กับโกคูส่วนตัวเองก็ร่วงเวทีไปนะครับซึ่งถึงแม้เทียบกับท่านี้แล้วโกคูจะไม่ได้ HP เต็มก็ตามเนาะแต่ว่าภาพมันจะประมาณนั้นแหละนะ <laughs> กลับมาที่โลกโปเกมอนของเราครับ ซึ่งเวลาเราใช้ท่านี้มันภาพประมาณนั้นจริงๆครับผมคือประมาณว่าฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับเพื่อนที่เหลือแล้วว่า HP เองต้องเต็มแล้วก็ไปจัดการอีกฝ่ายหนึ่งล้างแค้นให้ข้าด้วยนะเพื่อนนะอะไรประมาณนั้นครับและทีนี้มันจะมีอีกท่าหนึ่งครับผมชื่อ Luna Dance ครับ Luna Dance นะครับเป็นท่าธาตุพลังจิต และก็มีเอฟเฟกต์เดียวกับ Healing Wish แบบเป๊ะๆเลยนั่นเองนะเพียงแต่ว่าความพิเศษของมันคือมันเป็น Signature Move ของเจ้าเครสเซเลียนั่นเองครับผมก็เป็นระบำจันทรานะครับร่ายรำเสร็จแล้วตัวเองหมดสภาพไปโปเกมอนตัวต่อมาก็ฝากด้วยนะจ๊ะตัวเธออะไรประมาณนั้นครับผมเหมือน Healing Wish อย่างที่ว่าไปนั่นแหละนะและท่าต่อมาครับผมท่านี้คือ Memento ครับ Memento เป็นท่าธาตุมืดนะครับผมเป็น Status Move ที่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวของพลังโจมตีอะไรเหมือนกันครับแต่เป็นท่าที่สามารถเล็งเป้าไปยังอีกฝ่ายหนึ่งได้เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของค่าความแม่นยำของมันอยู่ที่ 100 เลย เมื่อโปเกมอนของเรามีการใช้ Memento ปุ๊บเนี่ยก็จะหมดสภาพการต่อสู้ไปนะครับพอหมดสภาพการต่อสู้ไปเสร็จปุ๊บเราก็จะลดค่า Attack กับ Special Attack ของโปเกมอนที่เราเลือกนั้น 2 ระดับด้วยกันครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าบางสถานการณ์มันจะสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความครอบคลุมนะครับเพราะผมคุ้นๆว่าผมเคยเล่นแล้วก็เจอคนใช้ท่านี้จริงๆนะครับคือแบบว่าเอ้ามึงสละชีวิตเลยเลือดหายไปปุ๊บลดค่าพลังโจมตีของเราไปอีกทำให้เราเล่นลำบากได้มากยิ่งขึ้นซึ่งสถานการณ์ที่จะใช้ท่านี้ได้จริงๆผมว่าโปเกมอนของเราต้องเหลือตัวมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งพอประมาณนะถึงจะสามารถกดดันของอีกฝ่ายหนึ่งได้หรือยิ่งเป็นสถานการณ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยสมมุติว่าเหลือโปเกมอน2ตัวสุดท้ายใน double battle อย่างนี้เนาะหรือกระทั่งว่าเล่นซิงเกิลแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายอย่างเงี้ยท่านี้ก็จะพอมีประโยชน์หน่อยเพราะนึกภาพว่าเราอุตส่าห์สละชีวิตลดพลังโจมตีของมันทั้ง2ด้านแล้วแล้วมันทะลึ่งสลับตัวกลับไปแล้วก็ส่งไอ้ตัวเดิมกลับมาปุ๊บค่า attack ของมันก็ถูก reset นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่คุ้มในจุดนี้นะและต่อมานะครับผมเหลืออีก2ท่าซึ่งผมจะบอกว่า2ท่าที่เหลือเนี้ยอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นท่าเสียสละขนาดนั้นแต่มันมีกลิ่นอายของความเสียสละครับผมอ่ะลองไปฟังดูท่าต่อมานี้มีชื่อว่า Destiny Bond ครับ Destiny Bond เป็นท่าธาตุผีนะครับผมโดยที่ท่านี้เมื่อเรามีการใช้งานเสร็จแล้วมันจะเหมือนฝังคำสาปไว้ในตัวเราบางอย่างครับหลังจากนั้นถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเราจนเราหมดสติไปปุ๊บโปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งนั้นก็จะหมดสติตามเราไปทันทีครับผมซึ่งท่านี้เนี่ยมันเป็นท่าที่เหมือนกับว่าเอาไว้ขู่อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับพออีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าเราใช้ Destiny Bond ปุ๊บเนี่ยเอ้ยมันมี Destiny Bond ว่าเราจะโจมตีต่อดีไหมเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจุดอ่อนก็คือว่าท่านี้มันมีค่า PP แค่5นะครับและอีกฝ่ายหนึ่งสมมติมันทนได้ใช่ไหมมันรอดูเราใช้ Destiny Bond ให้ครบ5ครั้งอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถลากโปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งให้หมดสภาพต่อสู้พร้อมกันไปได้แล้วอย่างนี้เนาะก็ถือว่ามีความเสี่ยงในหน้าจุดๆนี้แต่ผมบอกได้เลยว่ากลยุทธ์บางอันมันสามารถทำได้จริงๆคือบางทีเราใช้ Destiny Bond แบบ surprise surprise ให้อีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเรามาปุ๊บเราตายไปปั๊บเนี่ยบางทีอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเสียโปเกมอนตัวหลักด้วยการโจมตีเข้ามาใส่โปเกมอนที่ใช้ธาตุ Destiny Bond ไปเลยครับซึ่งท่านี้ยังพอมีประโยชน์ในมุมนี้นะครับแต่ว่าท่าต่อมาอันนี้ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ขนาดนั้นไหมคือท่า Grudge นั่นเองครับ Grudge อันนี้ก็คือเป็นท่าธาตุผีเหมือนกันเนาะคือเอฟเฟกต์จะแอบคล้ายกับ Destiny Bond ครับผมคือเป็นการสละชีวิตที่ว่าเราตั้งการ์ดไว้ด้วยท่านี้และถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีมาจนเราหมดสติไปปุ๊บค่า PP ของท่าที่อีกฝ่ายหนึ่งใช้โจมตีเราจนหมดสติหลังจากเราใช้ท่า Grab นี้นะครับ EP ของท่านั้นก็จะกลายเป็นศูนย์ในทันทีเลยครับผมซึ่งอันนี้ก็คือแบบโคตรเฉพาะกิจเลยนะสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีแบบ Fire Blast อย่างเงี้ยและอีกฝ่ายหนึ่งเผาเราจนหมดสภาพการต่อสู้ไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนกับว่าจะไม่สามารถใช้ Fire Blast นั้นไปได้อีกแล้วนะครับผมถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่มีความเฉพาะเจาะจงสูงมากนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงแล้วมันก็ไม่น่าจะคุ้มขนาดนั้นนะสู้เรากาง Destiny Bond ที่พร้อมจะลากอีกฝ่ายหนึ่งร่วงไปกับเราน่าจะดีกว่านะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นท่าที่เป็นลักษณะของการสละชีพนะครับเป็นท่าที่ว่าถ้าเกิดว่าเรายอมสละชีวิตของเราค่า HP ของโปเกมอนที่ใช้ท่านั้นกลายเป็นศูนย์ปุ๊บกลับเข้าบอลปั๊บแล้วมันส่งผลอะไรบางอย่างกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้นะก็ถือว่ามีเอฟเฟกต์ที่มันหลากหลายนะครับความคุ้มแต่ละอันก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับบางอันก็ดูแล้วผมมองว่าไม่คุ้มเลยบางอันก็ดูแล้วน่าจะคุ้มนะอย่างจริงๆง่ายๆท่า Explosion เนี่ยผมว่าคุ้มนะครับเวลาใช้ทีหนึ่งปุ๊บโปเกมอนของอีกฝ่ายหนึ่งก็โดนได้ทั้ง2ตัวเลยถ้าเราเล่นเป็น Double Battle นะเนาะหรือท่า Final Gambit ที่ก็เห็นมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโปเกมอนที่สามารถใช้ท่านี้ได้เอา HP เข้าข่มเลยว่าถ้าเรามี HP สูงกว่าและเราทำให้โปเกมอนตัวเป้งๆของอีกฝ่ายหนึ่งร่วงไปได้ก็เป็นท่าที่คุ้มเหมือนกันครับผมและอีกอันหนึ่งที่ผมมองว่าก็แอบมีความดีงามก็คือ Destiny Bond นั่นแหละครับถ้า Destiny Bond อันนี้ขอพูดนิดนึงเนาะว่าผมดูโปเกมอนภาค Journey มานะครับเห็นชิโรนะสู้กับซาโตชิไงแล้วก็มิคารุเกะมันก็ใช้ Destiny Bond นี้ในการที่จะจัดการพิคาชูของซาโตชิไปได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วกลิ่นอายของการที่ว่าเราเป็นตัวล่อและอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามาและโปเกมอนตัวนั้นเป็นตัวเก่งของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วมันหมดสภาพไปอย่างเงี้ยถือว่าเป็นจุดที่ดีงามสำหรับท่า Destiny Bond นะและท่านผู้ชมนะครับผมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับท่าสละชีพที่เอาตัวเองเข้าแลกเพื่อทำอะไรบางอย่างกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมีไอเดียอะไรในการใช้งานท่าไหนหรือถ้าเกิดว่าผมพูดมาแล้วยังมีท่าสละชีพท่าอื่นที่ท่านผู้ชมพอนึกออกอีกเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรือจากในคลิปนี้ท่านผู้ชมฟังแล้วท่านผู้ชมชอบท่าไหนมากที่สุดมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับท่าสละชีพเหล่านี้ท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ